เค อ่านหรือยังคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้วันนี้จะแนะนำมีผู้ชายคนหนึ่ง
ผมมาใหม่นี่ล่ำขึ้นนะเนี่ย
ซูมเข้าไปเลยลูกผู้ชาย
นะ
แอบส่องแอบส่องผู้ชายไปใกล้ๆเขาก็ได้ลูกไปใกล้ๆก็ได้เขาไม่ว่าหรอกเขาไม่รู้ตัว น้องมอนค่ะทักทายกล้องนิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้างร้านอาหาร
อาหารก็ดีฮะ
ฮะ
เสาร์อาทิตย์ก็คนเยอะ
เสาร์อาทิตย์คนเยอะนอกนั้นไม่มีคนเลยจันทร์ถึงศุกร์ไม่มี
แต่วันธรรมดายัง วันธรรมดายังโล่งอยู่ฮะ
โล่งๆอยู่นะคะ
ฮะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ชื่อร้านหินคาเฟ่นะครับทองหล่อทองหล่อซอยสิบ
ฮะ ทองหล่อซอยสิบ ร้าน
หินคาเฟ่ฮะ
อินคาเฟ่นะคะ อย่าลืมไปนะครับ แล้วก็เนี่ย Socialcam ดูคนดูสองแสนกว่าคน
ใครเจอจากที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลดให้ฮะแล้วเดี๋ยวส่วนลดแล้วเดี๋ยวมาเก็บกับพี่แจ็คเอง
อ่าบอกว่า
ฮะ
<laughs> บอกว่ามาจากฟีนิกซ์นะคะ
ฮะ
ค่ะ แต่ว่าน้องมอนก็สูงมากเมื่อกี้แอบดินทาอันนี้ลูกค้าเสร็จหรือยังคะ ดูเพื่อนเขานะคะหน้าเหมือนกันมาก หนุ่มน้อยโอเคเนาะค่ะไป โอเคก็ไปจ่ายตังค์ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พี่นินทาพูดเล่นนะคะ
พี่จิตไปแล้วนะครับ
ค่ะ มาดูสิคะลูกค้าคนนี้ค่ะ น้องนิวค่ะ ปกติแล้วเป็นหนุ่มหน้าใสของร้านนะคะ วันนี้น้องนิวออกจะเข้มนิดนึงไปไหนมาครับ
ทะเลครับ
ไปทะเลที่ไหน
ทะเล
ไว้ไปเสม็ดไป อันนี้เหรอ ไปช่วยเขาดูคราบน้ำมันเหรอ
ใช่
ช่วยจริง ๆ ใช่ไหมเป็นงาน charity หรือว่าเป็นงานอะไรแบบ
จริงๆครับ
ไปเที่ยวตัวเองเหรอคะ
ไปเที่ยวกับเพื่อน
ไปเที่ยวกับเพื่อนที่เสม็ดนะคะ
ไม่เห็น
น้องไม่
บก
อ่า ที่นู่นเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็คือคราบน้ำมันหายหมดหรือยังครับ
มันไม่มีคำว่าน้ำมันที่อะมัน
มันไม่มีคราบน้ำมัน
ก็คือปกติอะ
กิน
อืม
เอาทำยังไงหายไวอะครับ
มันเป็นคนละฝั่งนะครับ
อ๋อ ไปคนละฝั่งค่ะ
ก็คือตอนนี้ไปได้หมดแล้วที่เที่ยวก็สวยเหมือนเดิม
ริเวอร์แซนอะไรสนุกไหมคะ
สนุกครับ
ไปได้แล้วนะคะเสม็ดนะคะ แต่ว่าพี่อยากไปแต่ยังไม่ว่างไป พี่ไปเมื่อตอนสงกรานต์ปีที่แล้วนู่นไม่ใช่ปีที่ผ่านมานะ ไปมาเป็นยังไงล่ะเมื่อกี้นินทาน้องมอนอยู่ เดี๋ยวพี่จะพาไปดู <laughs> เดี๋ยวพี่จะพาไปดูน้องนุ้ยนะคะ นุ้ยแฉแต่เช้าว่าเขาทำผมเขาเรียกนุ้ยแฉแต่เช้าหรือนุ้ย เอ เอส นุ้ยอะไรก็แล้วแต่เนาะ นุ้ยตุ๊ดก็แล้วกัน ยังไงก็เป็นตุ๊ดเหมือนกันนั่นแหละ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงผมเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้สองคลิปละบ๊ายบายครับ